ครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่รับชมบรรยากาศบ้านพังโมเบลวันนี้ก็จะมานะครับทาน นะครับผลไม้หวานๆนะครับแม่แม่ทั้งสามสาววันนี้นะครับวันคล้ายวันเกิดของคุณพี่จิรพรนะครับที่ นะครับพี่จิรพรนะครับมาเลี้ยงวันเกิดนะครับ นะวันเกิดนะครับวันคล้ายวันเกิดวันที่ 19 กันยายนนะครับ วันนี้ก็จะให้แม่น้อยแล้วก็ทีมงานเราอวยพรให้กับ นะครับ คุณพี่จิรพรนะครับแม่น้อยมาอวยพรให้หน่อยเร็วนะครับไปเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ แม่แม่นี่ HBD นะครับนี่ผลไม้วันนี้ก็จัดนะครับหวานๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่พี่จิรพรครับเนี่ย ผลไม้สวยๆนะครับ
วันเกิดย้อนหลัง
วันเกิดย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวจะให้แม่น้อยอวยพรนะครับ ให้กับ วันนี้ก็จะมีแตงโมแล้วก็ กล้วยแล้วก็ส้มแล้วก็แอปเปิลแอปเปิลนะครับแอปเปิลเขียวแล้วก็แอปเปิลสีแดงนะครับแม่ๆหลายอย่างนะครับ วันนี้ผลไม้นะครับ แม่น้อยอวยพรแล้วอาดีวาไปทางนู้นเร็วดีวา เอาล้น อย่าเพิ่งกินคุณยายอย่าเพิ่งกิน
ขอให้พี่จิรพรแม่จิรพรนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ดวงดีตลอดปีตลอดไปนะคะ รวยแล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ขอบคุณครับนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่จิรพรนะครับที่นะครับให้คะแนนมานะครับ Happy Birthday ร้องนะครับควรร้อง Happy Birthday ให้คุณพี่จิรพรหน่อยครับ Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you ขอเสียงที่สวยเร็วขอเสียงที่สวยเร็ว
จ้าก่อนโมเบล
โอ้ยหิวแล้วนะครับผลแม่แม่หิวแล้วลูกสาวหิวแล้วอ้าวลุยเลยครับลุยเลย ลุยเลยครับสาวๆไม่ไหวแล้วนะครับนี่แม่แม่หิวมากแล้วนะอู้ยมาดูนะครับแม่แม่สามสาว
โอ้ยปูเป้สู้เขาปูเป้
สามสาวนะครับนี่แม่แม่
เป้สู้เขาเลือกแม่
กินโอ้เอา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 สาวๆกำลังกินนะครับ อย่างอเด็ดอร่อยเลยนะครับนี่แม่แม่ โอ้ย พี่จิรพรครับนี่มาดูนะครับลูกสาว โอ้ยสามสาวตอนนี้เลือกกินแล้วนะครับนี่แม่แม่
โอ้ลูกสาวแม่เลือกกิน
แม่มามึง มาบรรยาย เสียบหลายนะครับนี่
เร็ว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 
จิรพรครับนี่แม่แม่
กันเลยค่ะแม่
อันนี้ในอันแนวตรงนะครับนี่แม่แม่บรรยากาศ สวยๆนะครับโอ้ยสามสาวเรา
ยำมาแล้วนี่
สามสาวโมเบลโมเบลจะกินนะครับ
โมเบลโมเบลโมเบลทานเร็วกว่าเพื่อนเลยแม่
เสียบหลายครับ
มาเมืองเด้อลูกสาวโมเบลสาวเฉียดนอน ท่านบ่เอาหมูเอาพวกเลยเพิ่นหอบเขาหอบเขาเลยแม่
โอ้ยอร่อยมาก
ผลไม้หวานๆจากแม่จิรพรนะคะ
วันคล้ายวันเกิดนะวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมานะครับใน
ขายวันเกิดย้อนหลังนะคะแม่แม่ อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะหน้าที่การงานการ
ยายดีวาก็กินเก่ง
แล้วเธอจะเขี่ยมาอะไร
เงินขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
คุณยายดีวาแล้วก็พังโปเป้แล้วก็โมเดลนะครับมีสามสาวโอ้ดูมือโมเบล
สามสาวจ้า
เอาไม่ทันแล้ว
โมเบลกินเยอะกว่าพวนเลยแม่ทั้งกินทั้งออกเลย
โอ้แต่ว่าโมเบลชอบแต่แตงโมนะคุณ
<laughs> กินทั้งปากออกทั้งดักเลยแม่
หอเบาหอเบานะครับคุณแม่แม่
<laughs>
หอเบาหอเบากินอย่างอร่อยเลยนะครับโอ้ทั้งกินออกด้วย
หอบเบาหอบเบาเอาแข่งกันแข่งกันสู่โมเบลได้บ่สาวเขียดน้อยกินไว้เถอะเด้
เอาพอวันช่วย <laughs> พอซอยแล้วสู่กินซ่าเนาะ
อเพิ่น
สู่กินซ่าต้องซอยแล้วพอ
<laughs>
หน้าโมเบลใกล้หมดแล้วนะครับแม่ โอ้ทั้งกินทั้งเยี่ยว
โอ้ยท่อน้ำประปาแตกแล้ว
ลูกสาว
กินทั้งปากออกทั้งดากด้วยแม่โมเบล ทานอย่างอร่อยอร่อยเลย
ไม่นั้นยำเต็มน้ำเต็มแก้มอยู่นั่นดีบ้ากัน
อร่อยมากนะครับนี่แม่
นั่นดีว่าเกี๊ยวเต็มแก้มเหมือนกันนะคะ
แซ่บหลายนะครับแซ่บหลาย
มีแต่สาวปูเป้เนี่ยแหละค่ะ
ตอนนี้แล้ว
อร่อยมากนะครับนี่แม่โมเบลโอ้ยดูนะครับนี่แม่ทั้งกินทั้งขี้
เขาเลือก
<laughs> ทั้งกินทั้งขี้ไปด้วยตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับนี่ผลไม้หวานๆนะครับแม่ FC
โน่จับเลย โอ้มันหอบเอาเลยวะหยาดเบิด
โอ้ยปูเป้นะครับเริ่มหอบแล้ว สาวปูเป้เริ่มหอบแล้วนะครับนี่แม่ ก็ยายดีวาก็โอ้ย
โม่กำลังเลือกกินแต่แตงโมนะโม่
โมเบลเลือกกินแต่แตงโมนะครับนี่แม่ ลูกสาว
ถ้านี้ยังเหลือบอกยังหลายวะโม่ไหม
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยแซ่บหลายนะครับ แม่พี่จิรพรนะครับอร่อยมาก
แต่ไหนก็อยากจะไป
ผลไม้
เดี๋ยวบอกเขาปากเจ้าของกับพี่
น้องช้างก็ได้นะครับ อิ่มแล้วก็วันนี้วันเกิดพี่จิรพรก็น้องโชคก็ขออวยพรนะครับ ให้กับคุณพี่จิรพรนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับพละอนามัยนะครับ ไปเดินไปไหนนะครับ ขี่รถขี่ลานะครับ ไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยนะครับ พระครูประกำปกปักรักษานะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับสามสาวโอ้ยไม่ทันโมเบลแล้วนะครับนี่แม่
โอ้ยมุมเบลหมดไปแล้วค่ะทางโน้น มุมเป้ยังเหลืออยู่เท่าเดิมเลยค่ะแม่
อร่อยมาก
กินเฮ้ย ย่างไป
อร่อยมากอร่อยมากจะเดินไปไหน <laughs> ยังไปใส่ละ
โมเบลเราจะเดินไปไหนโมเบล
จะเอียงลายใหม่
หาทาใหม่ก็
เอาอันนั้นเลือกอยู่ปูเป้เลือกอย่างเดียว เคลียร์หาเลือกกิน อ้วน โอ้ยแอปเปิลบ่กินฟาดทิม โอ้ยเนาะเลือกกินแต่แตงโมค่ะแม่ กินเป็นบ่กล้วยนั้นกล้วยก็ไม่กินกินแตงโมกับกล้วย
อร่อยอร่อยนะครับนี่แม่แซ่บหลาย โอ้ย
ไหลเลยติ ถ่าย
ถ่ายคลิปครับถ่ายลง YouTube ถ่ายแบบสวยๆสวยๆเต็มมันก่อน
ยำได้ไหม
เป็นลง
กินจะได้บ่ยำดิ ยำสองทีหายเนี่ย กินดึกกินดึก
เออ ลืมถ่ายอันเวลานั้นเนาะ วิดีโออันนั้น อ้าว เริ่มอิ่มกันแล้วนะครับนี่แม่ๆ ผลไม้ทานตอนเที่ยงแซ่บหลายนะครับเนี่ย พี่จิรพรครับเนี่ย โอ้ย ดูโมเบล อร่อยมากนะครับ ในวันนี้กินงานวันเกิดพี่จิรพรอิ่มๆ จุกๆ ไปเลยนะครับ ผลไม้เยอะมาก อร่อยมากนะครับเนี่ยแม่ๆ โอ้โห มือกึบกับกึบกับกึบกับแล้วนะครับ ขนาด
ล่าสุดตอนนี้นะคะ เหลืออยู่หน้าปูเป้อยู่กองเดียว คนที่ญาติกันนะคะ
โอ้ย ปูเป้ สามสาวอยู่ด้วยกันนะครับ จิ๊บจับ จิ๊บจับ จิ๊บจับ
<laughs>
จิ๊บจับ จิ๊บจับ ตอนนี้เหลือแต่แตงโมนะครับ
ดีว่าก็ไม่ยอม
โอ้ย หอบแล้ว หอบแล้ว หอบแล้ว
อร่อยมาก นี่คุณยายกินนะครับ นี่แม่พี่จิรพรนะครับ นี่คุณยายกิน ยายอร่อยเลยนะครับ นี่แม่แม่
ยายก็อมเต็มแก้มเหมือนกัน
<laughs>
ยายก็อมเต็มแก้มเหมือนกันแล้ววะ
โอ้ย น้องช้างบอกว่าแซ่บหลายนะครับ นี่แม่ๆ ไปดูสายตากันนะครับ แม่ๆ ไปดูสายตากันนะครับ น้องช้าง ดูสายตาเขานะครับ
อุ้ย อุ้ย จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว โอ้ย แต่คุณยายดีกว่า
สายตาดีใจมาก
ยายผลไม้เต็มแก้มข้างขวาเลยนะคะ
ดูสายตาปูเป้นะครับ สาวสวย
ดูสีตา
แล้วก็คุณยายนะครับ โอ้ย อันบ้านบ่เข้าปาก บ้านบ่เข้าปากก็มีนะครับ
เลือกดมดมดมหาด้วยนะคะ ที่กินอะไรอะไรดมหาก่อน อันไหนที่ชอบก็จะกินอันแรกนะคะ อันไหนไม่ชอบก็จะเอาไว้หลังๆ
ใกล้แล้วนะครับ นี่แม่ๆ ใกล้หมดแล้วนะครับ เริ่มอิ่มกันแล้วนะครับ เริ่มช้าแล้วเครื่อง <laughs> โอ้โห ปูเป้ หอบใส่ หอบใส่เลยนะครับ
ปูเป้บอกว่าได้เรื่อยๆ นะคะ เพราะว่านางกินช้า โอ้ ฮ้อน ฮ้อนแท้
แซ่บแซ่บนะครับ อร่อยมาก หมดแล้วนะครับ เนี่ยก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คุณพี่จิรพรนะครับ ที่ให้นะครับคะแนนมาซื้อนะครับ ผลไม้หวานๆ นะครับ ให้กับน้องช้างทั้งสามเชือกนะครับ ได้ทานนะครับ กินนะครับ ผลไม้วันคล้ายวันเกิดนะครับ น้องโชคก็ขออวยพรนะครับ ให้กับคุณพี่จิรพรอีกครั้ง ก็ขอให้นะครับรวยๆ นะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ในวันเกิดนะครับ วันปีนี้ก็ขอให้ดวงดีตลอดไป โชคหมานเด้อ โชคหมานนะครับ คุณพี่จิรพรครับ ขอบพระคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูนะครับ น้องช้างแล้วก็ชาวช้างนะครับ มาโดยตลอดนะครับ วันนี้รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองนะครับ วันคล้ายวันเกิดนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญกับนะครับ คุณพี่จิรพรด้วยครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ น้องโชคก็ขออนุญาตลงนะครับ ลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แม่ๆ ดูนะครับ โอ้ย พุ้นนะ เดี๋ยวไปดูนะครับ ถ่ายคลิปไปดูน้องช้างกิน เริ่มอิ่มกันแล้ว <laughs> สายตาเริ่มอิ่มกันแล้ว โมเบลบอกว่าเริ่มอิ่มแล้วนะแม่ กับแกล้ม กับแกล้มท้ายด้วย อ้าว หมดแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาใจสวยเร็วปูเป้ ดีว่าใจสวยเร็ว
จ้าเร็ว ดีจ้าก่อนเร็ว
เอาบนสูง บนสูง บนสูง
สวย สวยเร็ว จ้าสวยก่อน
เสียง เอาเสียงที่สวยก่อนเร็วปูเป้ โอ้ย
จ้าเร็ว สวัสดีจ้า เอาใหม่มาจ้า
เริ่มอิ่ม เริ่มงอแงแล้วนะครับ ครับ บ๊ายบายครับ หมดแล้วนะครับ แม่ๆ 10 นาทีนะครับ ทานผลไม้แป๊บเดียวนะครับ น้องช้าง 10 นาที